สวัสดีครับ ก๊อต chainatsound ครับ คลิปนี้เตรียมส่งงานรถ Ford Raptor นะครับ ลูกค้ามาจากโคราชครับ เป็นชุดลำโพงสามทาง Audison VOCE ครับ ชุดหน้าสามทาง ชุดหลังรวมชิ้นครับ ถูกขับด้วย ดี เอส พี Amp Forza แปดจุดเก้า บิต แปด Channel ขับแบบ Active นะครับ หนึ่งถึงหก เป็นชุด Front Stage ครับ เจ็ด แปด เป็น Rear Door เก้า เป็น Sub ครับ และเพิ่มจอ Android Data System ครับ ตัวท็อป ตัวนี้เสียงดีมากนะครับ ผมส่งสัญญาณเอา Fiber Out จากจอเข้ามาที่ ดี เอส พี เป็นสาย Optical ครับ เดี๋ยวลองฟังดู เสียงดี ดนตรีครบ นักร้องชัดๆเลยครับ
ก็ฮู้ว่าเจ้าทิ้งไป ก็ฮู้ว่าเจ้าอยู่นำเขา ก็ฮู้ว่าฮักสองเฮา จั่งใดก็เอาคืนบ่ได้ ก็ฮู้เจ้าเคยตั๋วกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมเจ้าได้สักที เทื่อใดเทื่อนั้น ตั๋วใจว่าให้เศร้าฮัก ตั้งใจว่าสิซังคักคัก แต่ก็เฮ็ดบ่ได้สักที ซังได้ซังแล้ว บ่ให้ใจแอวหาดอก ก็เจ้ามาหลอก มาตั๋ว มาเฮ็ดอ้ายคักปานนี้ ซังได้ซังแล้ว แต่ซังบ่ได้อีหลี บ่แม่นบ่มีวิธี แต่ใจยังฮักเจ้านี่ติ เลยซังบ่ได้ ก็ฮู้ว่าบ่ได้หยัง ที่ยังคิดฮอดเจ้าหลาย แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมเจ้าได้สักที เทื่อใดเทื่อนั้นตัว
เสียงดีเวทีชัดเลยนะครับ นักร้องอยู่ตรงนี้เลย ตรงกลางนี่เลย อยากได้เสียงดีแบบนี้ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ กอดครับ สวัสดีครับ